สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมแล้วก็ ขอบคุณนะครับกำลังแรงใจจากพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้มาแค่เด่นรองเนาะเจาะ เจาะไม่มานะครับพี่ๆก่อนที่จะไปรับชมหวยลาวสตาร์นะครับเรามารับชม แนวทางหุ้นนิเคอินะครับพี่ๆเพราะว่าหุ้นนิเคอิวันนี้ผมไม่ได้ลง ไม่ได้ลงคลิปคลิปต่างหากเนาะก็คือว่าพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยผมลงไปแล้วนะครับแล้วแนวทางหุ้นเขาปิดเนาะก็เลยนะครับยึดตัวเดิมนะครับยึดตัวเดิมเมื่อวานนี้ที่ผมลงให้นะครับท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกว่า แนวทางหุ้นเนี่ยผมทำตาม ผลล่าสุดนะครับในการคิดคำนวณเนาะไม่เกี่ยวกับตัวปิดเปิดนะครับท่านใดมีแนวทางหรือว่าติดตามในตัวปิดเปิดอันนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นความชื่นชอบนะครับของระดับ ของ ของ แต่ละท่านนะครับพี่ๆเนาะพูดติดๆขัดๆนะครับพี่ๆ ก็เอาเป็นว่าท่านใดชื่นชอบยังไงนะครับก็ผมให้สูตรเดิมเมื่อวานนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผมเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหวังว่าวันนี้คงไม่ปิดนะครับสำหรับหุ้นเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์เนี่ย อืมนะครับพี่ๆเนาะ ให้เก้ากับห้านะครับพี่ๆก็ผลที่ออกหกหนึ่งศูนย์ห้าสองเนาะของเราห้าสองไม่มีเก้าไม่มาใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าสอง ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้สองกับแปดผลที่ออกหกหกสองกับไอ้หก หกหกห้ากับหนึ่งสองนะครับพี่ๆเนาะ แปดไม่มาใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่งสอง ส่วนท่านใดที่ติดตามอีกสูตรอีกแนวทางที่ผมแนะนำว่าท่านใดที่ชื่นชอบในรอบ วี ไอ พี เนาะนะครับให้ดูผลลาวสตาร์สองตัวบนล่าง แล้วเลือกในสี่ตัวเนี้ย นะครับหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับเอามาวิ่งรูดในรอบนี้นะครับพี่ ก็หนึ่งมา สองมา แล้วก็ห้ามานะครับมาสามตัว นะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับลองสังเกตดูนะครับพี่ๆก็คือถ้าท่านใดที่ เขาเรียกว่า ถ้ารับชมแล้วก็วิเคราะห์ดูผมว่าแนวทางเนี่ยเดินดีนะครับสำหรับในสูตรนี้เนาะท่านใดที่ชื่นชอบในการสายวิ่งสายลูดในรอบ วี ไอ พี นะครับ ส่วนแนวทางในวันที่ยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวเรามารับชม กันนะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้ปังๆเฮงๆนะครับ ลาวสตาร์นะครับพี่ๆได้ตัวเด่นเหมือนเดิมเก้ากับห้า เก้ากับห้า รูดไปที่ห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับ สามตัว เก้าห้า ศูนย์ ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับ ลาวสตาร์ vip ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่ รูดที่ศูนย์นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้านะครับ สามตัวสี่ศูนย์สอง นะครับผมก็ แนวทางเนาะให้ศูนย์กับสี่เจาะศูนย์สอง ศูนย์ห้า สี่ห้านะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับโชคดีในค่ำคืนนี้นะครับสวัสดีครับ